คนอาหรับในสมัยญะฮิลียะห์ คนที่เป็นพวกมุชริกีนเนี่ย ที่เขานับถือรูปปั้นหรือที่เขานับถือสิ่งเคารพบูชาอื่นอย่างอื่นเนี่ย เขาก็ทำความดีต่อ ต่อสิ่งที่พวกเขาเคารพรูปปั้นพวกนั้นใช่ไหม เกือบทุกอย่างเนี่ย เหมือนจะมีความคล้ายคลึงกัน ถ้าหากมุสลิม คนที่เป็นมุสลิมละหมาดต่อ Allah Subhanahu Wa Taala คนที่เป็นมุชริกีนเขาไปทำอะไรกับรูปปั้นเขา นะเขาก็ไปละหมาดให้กับ รูปปั้นของเขาเข้าใจไหมครับ มันคล้ายกันไหมคล้ายกัน ถ้าหากมุสลิม เชือดสัตว์ นะเพื่อพลีให้กับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวัน อีดิลอัฎฮา หรือวันไหนก็แล้วแต่เวลาที่เราเชือดสัตว์เราก็กล่าวบิสมิลลาห์ คนที่เป็นอะห์ลุชิรก พวกมุชริกีเนี่ย เวลาที่เขาเชือดสัตว์มีไหมที่เขาเชือดสัตว์เพื่อบูชายัญ ให้กับ ให้กับสิ่งที่พวกเขาเคารพบูชา เพราะฉะนั้นอามัลเกือบทุกอย่างเนี่ย เหมือนกับว่าสองสองฝั่งเนี่ยมีเหมือนกันหมดเลยละหมาดฝั่งนู้นก็มีฝั่งเราก็มี เชือดสัตว์ฝั่งเราก็มีฝั่งเขาก็มีแต่เคยได้ยินไหม ฝั่งมุชริกีเนี่ยถือศีลอดให้กับ รูปปั้นของเขา มันไม่มี การถือศีลอดเนี่ยมีแต่ผู้ศรัทธาเท่านั้นที่ถือศีลอดให้กับพระผู้อภิบาลของพวกเขา ในสมัยญะฮิลียะห์ในสมัยของท่านนบีเราไม่เคยได้ยินว่าคนที่ชิริกกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือคนที่เคารพบูชารูปปั้นในสมัยนั้นเนี่ยเขาถือศีลอดให้กับ อัลลาตอัลอุซซา ให้กับรูปปั้นต่างๆที่อยู่ใน รอบๆกะบะห์ เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในจำนวนความหมายที่อุลามะอธิบายว่าอิบาดัตทั้งหมดเนี่ยพวกมุชริกีนเขาทำให้กับรูปปั้นของตัวเองด้วยมีอยู่อย่างหนึ่งเท่านั้นที่ คนพวกนี้ไม่ทำก็คือการถือศีลอดเพราะฉะนั้นการถือศีลอดเนี่ย มีแต่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น เป็นอิบาดะห์เฉพาะ สำหรับพระผู้เป็นเจ้า ที่เที่ยงแท้นั่นก็คือพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา